ส่วนตัวธีมการลงทุนนะครับเผื่อใครที่บอกว่าอยากลงตัว DIY จะลงอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าไม่อยากลง Optimize นะครับ ถ้าเป็นธีมการลงทุนที่ยังแนะนำอยู่เนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มจีนเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังไปได้อยู่เพราะด้วยเหตุผลที่บอกเล่าไปแล้วทั้งหมดนะครับเผื่อใครอยากกระจายความเสี่ยงออกมาจากหุ้นสหรัฐเพราะว่าเราถือ core port ก็เป็นสหรัฐเยอะแล้ว แล้วก็จีนถ้าเราดูในเรื่องของ Market Prediction เรื่อง Market Cycle ต่างๆเนี่ยตลาดหุ้นจีนเนี่ยโดยเฉพาะ A share ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อไปได้ ยังไม่ได้ขึ้นสูงมากเมื่อเทียบกับตอนที่มันตกลงมานะครับ เพราะนั้นในตัว Thematic DIY เนี่ยสามารถเลือกธีมที่เกี่ยวกับจีนได้ ห้า ธีมนะครับ เหมือนเดิมก็คือตลาดหุ้นจีน เทคโนโลยีจีน สุขภาพจีน พลังงานสะอาดจีน แล้วก็ธีมตลาดหุ้นฮ่องกงนั่นเองนะครับ ก็ลองไปเลือกได้บางคนถ้า DIY ธีมจีนมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้จริงๆก็ยังถือต่อแล้วก็ ดี ซี เอ ต่อไปได้นะครับ ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้ แล้วก็ความเสี่ยงไม่ได้มาก ถ้ามันมีความผันผวนเยอะ ผมว่าถ้าปีนี้มันจะร่วงเนาะปีหน้ามันก็กลับมาขึ้น เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วว่าตลาดหุ้นจีนต่อให้ขึ้นมาปีที่แล้วเยอะเนี่ยภาพรวมก็ยังไม่ได้ดูแพงมากเมื่อเทียบกับศักยภาพของเขานั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นธีมอื่นๆล่ะนอกเหนือจากหุ้นจีนนะครับ ก็มีแนะนำประมาณ ห้า ธีมนะครับ กลุ่มแรกก็คือตัวตัว Healthcare นะครับ ตัว ไอ เอ็กซ์ เจ นะครับ ตัว Global Healthcare นะครับ กับตัว Genomics นะครับ ก็คือเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็น tech ของ Healthcare นั่นเองที่เป็นการปฏิวัติวงการสุขภาพนะครับ เป็นการรักษาเชิง ดี เอ็น เอ ละกันอ่ะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโรคสมัยก่อนที่เรารักษาไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถรักษาได้ด้วย Genomics แล้วตัว Genomics เนี่ยก็จะถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ด้วย เอ ไอ ที่เข้ามา คือตอนนี้ เอ ไอ มันไปช่วยหลากหลายอุตสาหกรรมถูกไหมอุตสาหกรรมหนึ่งที่เขาคิดว่าน่าจะมาช่วยได้เยอะก็คือเรื่องของ Healthcare เพราะว่าสามารถที่จะ identify โรคได้ คิดค้นยาได้ดีขึ้น ถูกไหมครับ ทดลองต่างได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะคำนวณต่างๆ รวมถึงไปช่วยในการประมวลผลของ ดี เอ็น เอ เนี่ยในเรื่องของจีโนมได้ดีขึ้น ก็จะรักษาได้แบบตรงเป้ามากขึ้น ค่ารักษาโรคที่มันยากๆเนี่ยมันก็จะถูกลง เพราะนั้นธีม Healthcare เนี่ยน่าจะยังไปต่อได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดูองค์ประกอบของดัชนี เอส แอนด์ พี เนี่ยจริงๆเขาก็จะมี The แบกอยู่ สอง กลุ่มนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนะครับอันดับหนึ่งเลยกลุ่ม สอง ก็คือกลุ่ม Healthcare นั่นเอง ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีก็ลากตัว เอส แอนด์ พี ขึ้นมาเยอะเนอะในขณะที่กลุ่ม Healthcare เนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าตลาดหุ้นสหรัฐยังจะขึ้นต่อนะครับ Sector Rotation เนี่ยเม็ดเงินมันน่าจะไหลกลับเข้ามากลุ่มที่มีศักยภาพ แล้วก็น่าจะยังเติบโตได้ แล้วก็ได้ประโยชน์จาก เอ ไอ ด้วยเป็นอุตสาหกรรมที่ทุกคนมีความต้องการอยู่ก็คือตัวสุขภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครไปดูเรื่องของตัว cycle ของการลงทุนเนี่ยจริงๆ ถ้ามองว่าเป็นเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยเงินมันก็จะสวิชไปในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Healthcare กลุ่ม Consumer ที่ไม่ cyclical ก็คือ consumer ที่เป็นแบบ staple ก็คือพวกแชมพูสบู่ยาสระผมอะไรที่ต้องกินต้องกินต้องใช้เนี่ย อันเนี้ยก็ก็จะต้องใช้อยู่ เพราะนั้น healthcare ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง หรือจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายคนก็ยังต้องใช้บริการสุขภาพ ซึ่งณปัจจุบันถ้าเทียบแล้วเนี่ยมันยัง laggard อยู่แล้วก็ไม่ได้แพงนะครับ ถ้ามองจากโครงสร้างของหุ้นในสหรัฐนะครับ เพราะนั้นคิดว่าตัว healthcare และ genomic น่าจะยังพอลงทุนได้นะครับในถ้าใครต้องการที่จะออกไม่ได้ลงทุนแค่จีนนะครับ ส่วนอีก สองธีมก็เป็นธีมพลังงานสะอาด และก็ลิเธียมแบตเตอรี่อันเนี้ยมุมมองคล้ายๆกันเลยก็คือว่า สอง กลุ่มอันเนี้ยเหมือน utility ระดับหนึ่งแล้วครับ หมายความว่าทุกคนต้องใช้พลังงาน แล้วตอนนี้โลกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานสะอาด แล้วก็ตัวลิเธียมแบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ในอุปกรณ์ที่เราใช้หลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็น utility เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ healthcare เมื่อไหร่ที่ตลาดหุ้นขึ้นไปในจุดที่มันสูงๆ หรือ bubble เงินควรจะต้องสวิชไปอยู่ในพวก utility healthcare ที่มันเป็นอะไรที่คนต้องใช้ชัวร์ๆและถ้ายังไม่แพงเนี่ยมันจะสบายมาก หรือว่าถ้าจ่ายปันผลได้มันก็จะนิ่งเพราะกลุ่มเนี้ยจะมีเงิน feed เข้ามาเสมอต่อให้เศรษฐกิจจะแย่คนก็ยังต้องไปโรงพยาบาลไปรักษาสุขภาพ หรือต้องใช้พลังงานต้องใช้ลิเธียมใช้แบตเตอรี่พวกเนี้ยนะครับเพราะนั้นธีมพลังงานสะอาดลิเธียมแบตเตอรี่คิดว่าก็น่าจะยังไปได้ แล้วก็ถ้าไปดูในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าตัวพลังงานสะอาดกับลิเธียมปีที่แล้วมันจะขึ้นมาพอสมควรก็ตาม แต่ถ้าไปเทียบ สาม ปีเนี่ยจริงๆเนี่ยยังติดลบอยู่เลย เพราะว่ามันไป peak ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับที่กระแสตรงนั้นบูม แต่ว่าถ้าเทียบตั้งแต่ตก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจริงๆ ยังไม่ค่อยขึ้นมาก เป็นฝั่ง tech อย่างอื่น หรือเป็น เอ ไอ ที่ขึ้นไปก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองว่าพลังงานสะอาดกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นคล้ายๆ utility ที่ยังไงคนก็ต้องใช้ และมันยังขึ้นมาไม่เยอะมูลค่ายังไม่ได้ดูแพงมากเนี่ยเงินก็สามารถที่จะสวิชเข้ามาตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สี่ธีมนี้ตาม playbook เนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็น่าจะยังลงทุนได้ ถ้าลงทุนแล้วตลาดหุ้นเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคิดว่าสี่ธีมเนี้ยไม่น่าจะลงลงหนักเท่ากับธีมอื่นๆ เพราะมันอยู่ในจุดที่เป็น late stage ที่ควรจะลงทุนได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกธีมหนึ่งนะครับธีมขวาสุดนะครับธีมรักของใครหลายคนนะครับก็คือธีมกัญชานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นธีมโจ๊กเกอร์ละกันธีมม้ามืดที่อาจจะวิ่งแรงได้ในปี หกเก้า นะครับแลกมาด้วยความเสี่ยงที่เยอะ เพราะนั้นถ้าคุณไม่อยากจะแบบตื่นเต้นอะไรมากๆนะครับก็ก็ฟังไว้แต่ไม่ต้องลงได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของธีมกัญชาคืออะไร ก็คือถ้าเรามองไปดูเรื่องของ cycle ของมันเนี่ยจริงๆมันขึ้นไป peak เนาะแล้วก็ร่วงลงมาหลายปีมากแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือร่วงมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่สิ่งนี้อาจจะกำลังเปลี่ยนไป เพราะว่าปีที่แล้วจะเห็นว่าช่วงปลายปีเนี่ยหุ้นหรือว่าธีมกัญชาเนี่ยกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางทรัมป์เองเนี่ยมีการไปกระตุ้นในเรื่องของที่จะให้ มีลดระดับตัวกัญชาเนี่ยเพื่อเป็นยาเสพติดระดับ สาม Schedule สาม เนี่ยก็คือมีการผ่อนคลายมากขึ้นไม่ใช่ยาเสพติดแบบพวกพวกอันตรายโคเคนเฮโรอีนอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Schedule สาม แล้วเนี่ยก็จะเหมือนแบบมาเชิงเป็นยาเป็นการแพทย์อะไรได้แต่ถามว่าก็ยังไม่ได้ถูกกฎหมายขนาดนั้นนะครับแต่ทำไมหุ้นถึงขึ้นเพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนเป็นระดับ Schedule สาม จริงๆเนี่ยโครงสร้างการทำธุรกิจจะเปลี่ยนไปณปัจจุบันกัญชาเนี่ยเป็น Schedule หนึ่งเนี่ยภาษีเนี่ยจะคิดจากกำไรขั้นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันประสูงมากแต่ถ้าเป็น Schedule สาม แล้วเนี่ยภาษีจะกลับมาคิดจากกำไรสุทธิปกตินะครับกำไรขั้นต้นคือรายได้หักต้นทุนผลิตได้เท่าไหร่นั่นคือกำไรขั้นต้นนะครับยังไม่หักค่าจัดการค่าโฆษณาค่า marketing ค่าน้ำค่าไฟอะไรเลยเนี่ยคุณต้องจ่ายภาษีจากตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยทำให้หลายบริษัทเนี่ยรายได้เติบโตเยอะจริงนะครับธีมกัญชาเนี่ยถ้าไปดูแต่กำไรไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงได้จะมาคิดภาษีจากกำไรสุทธิเนี่ยจะทำให้กำไรในหลายๆบริษัทเนี่ยแทบจะโดดพุ่งขึ้นมาได้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเสียภาษีน้อยลงมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ไปดูได้แล้วก็จริงๆการทบทวนเรื่องการจัดอันดับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมีมาตั้งแต่สมัยนโยบายของประธานาธิบดีไบเดนแล้วนะครับแต่ว่าทรัมป์เนี่ยมากระตุ้นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอย่างที่บอกนะครับทรัมป์เขามีหัวธุรกิจระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยจะทำยังไงเพื่อให้มีตัวมากระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือมีข่าวอะไรมาทำให้เงินมันไหลเข้าไปใน sector หุ้นบางอันได้เพราะจริงๆตัวกัญชาเนี่ยถ้ามองมูลค่าของเศรษฐกิจมาเนี่ยมันเป็นมูลค่าที่ใหญ่มากๆเหมือนกันนะครับคิดว่าทรัมป์ก็คงมองเป็น option หนึ่งเหมือนกันในการที่จะมากระตุ้นตรงนี้เซอร์ไพรส์แรกเขาทำไปแล้วตอนต้นปีก็คือบุกจับมาดูโรนะครับของเวเนซุเอลาเราไม่รู้ว่าอีกเนี่ยสามร้อยหกสิบวันเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างนะครับกัญชาอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นเพราะนั้นถ้าสามารถเปลี่ยนแปลงมาได้จริงเนี่ยราคาของหุ้นกลุ่มกัญชาน่าจะขึ้นได้มากแต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นราคาก็อาจจะทรงๆนะครับแต่ว่าในมุมหนึ่งก็คืออย่างที่บอกถ้าไปดูตัว cycle ของมันแล้วเนี่ยหุ้นกัญชาเนี่ยลงมาเยอะมากแล้วก็คิดว่าโอกาสที่จะเสี่ยงหรือลงต่อเนี่ยก็น่าจะน้อยมากแต่กลับกันถ้ามีข่าวดีมาเนี่ยน่าจะขึ้นได้เยอะแต่อย่างที่บอกตรงเนี้ยมันไม่ได้อิงกับแค่เรื่องของธุรกิจอย่างเดียวมันเป็น regulatory risk เลยซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ว่าเขาจะได้การจัดอันดับใหม่หรือเปล่านะครับก็เป็นความเสี่ยงเพราะนั้นอันเนี้ยถ้าใครจะลองพิจารณาลงทุนก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากที่จะไปปูดปาร์ตหรือทำอะไรที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยผมว่าสี่ธีมแรกธีมบริการสุขภาพจีโนมิกพลังงานสะอาดแล้วก็ลิเธียมแบตเตอรี่เนี่ยเป็นธีมที่น่าจะยังลงทุนได้โดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นขึ้นมาสูงๆแล้วเนี่ยก็ควรลงทุนในกลุ่ม healthcare กับ utility และก็อีกอันหนึ่งก็คือพวกพลังงานอยู่แล้วซึ่งตรงนี้พลังงานบนโลกใบนี้ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็คิดว่ามีความน่าสนใจอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าใครลงธีมจีนอยู่แล้วผมว่าก็ธีมจีนต่อไปถ้าใครที่ ยังไม่ได้ลงทุนก็อาจจะพิจารณาจากธีมจีนหรือว่ามาอยู่ที่กลุ่มเหล่านี้นั่นเองนะครับ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วสงสัยว่าทำไม Thematic Optimize ถึงเป็นพอร์ต Satellite ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการลงทุนสำหรับใครที่อยากลงทุนในกลุ่ม Megatrend ทั่วโลก สามารถคลิกลิงก์ถัดไปแล้วก็ไปดูคลิป Thematic Optimize แบบละเอียดได้เลยครับ